สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ สำหรับคนรอรักเก่าประจำเดือน เมษายนนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ มาค่ะ เริ่มไปเลย เริ่มเลย สถานการณ์คนรอรักเก่านะคะ ชาวธนูคนรอรักเก่า สถานการณ์ความรักเป็นยังไงบ้างคะ แปดดาบนะคะ Lovers เอ่อ เก้าดาบ Wheel of Fortune เฮ้ย เราวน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 อะเป็นการ move on แบบวงกลมนะคะ เป็นการ move on แบบวงกลม สับสนกับชีวิต คนใหม่ก็เจอ คนเก่าก็ยังรัก จะยังไงดี แต่อยากแบบกลับไปหาคนเก่ามากกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองยัง move on ตรงนี้ออกไปไม่ได้ จากคนเก่านะ ยัง move on ยังหลุดพ้นจากจุดเนี้ย ยังหลุดพ้นไปไม่ได้ แล้วเราก็ยังแอบส่อง แอบดูนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง แอบส่อง แอบดู แอบสืบนะคะ เขายังรักเราบ้างไหม หรือเป็นยังไงบ้าง คิดถึงเราบ้างหรือเปล่า ต่างๆนานา แต่ว่าสถานการณ์ของเราอ่ะจะเป็นแบบค่อนข้างที่จะตึงเครียด สับสน วุ่นวายใจนะคะ ต่อไป คนรักเก่าของคุณนะคะ สถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไงบ้างคะ ห้าถ้วย Queen of Swords Page of Pentacles Nine of Pentacles แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ อ่า ที่เด่นๆเลยนะคะ จะเป็นชาวธาตุลม ธาตุดินนะคะ กุมเมถุนตุล มังกร พฤษภกัน ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ตัวเขาเองอ่ะ จากสถานการณ์อ่ะนะคะ เขาก็สองจิตสองใจเหมือนเขาเองก็ยังไม่ได้ลืมคุณนะ เขาเองก็ไม่ได้ลืมคุณ แต่ว่าด้วยความที่สองจิตสองใจได้ไง เพราะว่าเขาเจอคนใหม่ เขาเจอคนใหม่ เขาเจอโอกาสใหม่ อืม มันก็เลยคิดว่า เอ๊ะ จะกลับหรือไม่กลับดี หรือจะยังไงดีนะคะ ต่อไป เรามาดูว่า <coughs> เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกนึกคิดอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ ในเดือนเมษานะ เขารู้สึกนึกคิดอย่างไรกับคุณในเดือนเมษาบ้าง High Priestess เขาก็คิดนะ แต่เขากลับมาไม่ได้ อยากจะคุยอะ แต่คือด้วยความที่ว่า ด้วยความที่ว่ามันมีอุปสรรคระหว่างคุณกับเขา มันมีกำแพงกั้นระหว่างกันนะคะ หรือเกี่ยวกับคนรอบข้างอีกแล้วเหรอ เปิดมากี่ราศีก็จะเจอแต่ว่า เกี่ยวกับคนรอบข้างอะ ที่ ที่อาจจะไม่ support หรือว่ารู้สึกว่า ไม่สนับสนุนหรือไม่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็แคร์ แคร์อันนั้น แคร์คนรอบข้างนั้น แคร์ปัญหาตรงนั้นนะคะ ปัญหานี้ไม่ใช่แค่ว่าคนรอบข้างอย่างเดียวนะ ก็เป็นไปได้ด้วยว่าจะเป็น เอ่อ จะอีโก้ไหม มันก็ไม่อีโก้ซะทีเดียวด้วยไพ่นี้นะคะ ลักษณะของการปิดกั้น ระหว่างกันกับคุณกับเขานะคะ คิดถึง แล้วเขาก็มีอะไรบางอย่างที่เก็บซ่อนไว้ ก็น่าจะเป็นคนคุยใหม่แหละ แต่ว่าก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์มัน มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ประมาณนั้นอะ ที่มันไม่ชัดเจนอะนะ เออ แค่แบบ เจอกันรู้จักคุยกันอะไรแบบเนี้ย เขาก็คิดมากเรื่องคุณเหมือนกัน คิด คิดเกี่ยวกับคุณอะ ก็ยัง ก็ยังไม่ได้หลุดพ้น move ไม่ได้ move on ออกไปได้แบบลันลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นนะ ถึงแม้ว่าเขาจะ move on แต่ว่าในใจเขายังนึกถึงคุณ คุณรู้สึกยังไงกับเขา อยากกลับไปไง หกถ้วยไหม คิดเยอะ คิดมาก คิดนั่น คิดนี่จะทำยังไงดี นึกถึงแต่ช่วงเวลาที่แบบ เฮ้ย เลิกกันไป ไม่อยากให้เลิกเลยนะคะ สามถ้วย สองดาบ คิดว่าอาจจะพึ่งเพื่อนนะคะ หรือคนรู้จัก คนสนิท คนที่ไว้ใจต่างๆนะคะ ที่รู้จักคุณรู้จักเขาเนี่ยนะคะ ในการเป็นผู้สื่อสารนะคะ เป็นผู้ช่วยในการ เป็นผู้ส่งสารน่ะ เออ ตัวกลางที่จะได้สื่อสารกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ อุ๊ย เขาก็ไม่สบายใจอ่ะ เขายังคิดเรื่องของคุณจริงๆ เก้าดาบนะคะ ยังวิตกกังวล เอ่อ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ สับสนเนาะ คิดถึงเสียใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ทำอะไรมากไม่ได้นะคะ แต่อยากให้รู้ว่าก็ยังคิดถึงอยู่ แต่ถามว่ายังรักเหมือนเดิมไหม ก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้รักเหมือนเดิม แต่ก็มีความรู้สึกถึงคุณน่ะ อืม บทสรุปนะคะ เร็วมากเลย เจ็ดดาบนะคะ การส่องนะคะ The Fool การเริ่มต้นใหม่กับคนที่เลิกไปแล้ว แต่ว่ายังมีอิทธิพลกับใจนะคะ เจ็ดเหรียญ แปดเหรียญยังต้องดูสถานการณ์ต่อไป เพราะว่าตอนนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะพยายามอะไรลงไปเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นผลอะไรเท่าไหร่ อืม อาจจะไม่ได้เป็นผลดีอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันก็ไม่เกิดผล อย่างเราพยายามที่จะติดต่อหรือเจออะไรเขาเนี่ย สิ่งที่เราคาดหวังหรือสิ่งที่เราต้องการเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ใจเราคิดนะคะ ไพ่ความรักให้กับชาวราศีธนูที่รอรักเก่า กับคนรักเก่าของชาวราศีธนู Calling in your soulmate Healing family issue Deception เอาแล้วนะคะ อืม ตรงนี้นะคะ ระวังคนที่เขาไม่ปรารถนาดีกับเราด้วย คนที่เขาใส่หน้ากากหรือเขาไม่จริงใจนะคะ คนรักเก่าของบางคนนะ ของบางคน อย่างที่บอกว่าบางคนก็ยังนึกถึงอยู่ แต่บางคนก็เป็น เป็นอะไรที่แบบ ความรู้สึกที่ คือการกระทำมาเหมือนอยากจะกลับมา แต่ว่าในใจไม่ได้เป็นอย่างนั้น เหมือนจะหยั่งเชิงอะไรแบบนี้กับเราอะค่ะ นะคะ คนนี้ยังไม่ใช่เนื้อคู่ของเรานะ อ่า ก็ต้องไปอธิษฐานขอ น่าจะมาจากการอธิษฐานแหละนะคะ แล้วก็การทำบุญนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน ที่เราจะได้เจอคู่ที่ศีลเสมอกันเนาะ ต่อไป ต่อไปค่ะ สิบสอง ราศีนะคะ คนรักเก่าของชาวธนูทั้ง สิบสอง ราศีแล้วเราจะมาแยกย่อยให้นะคะ ว่ามีเกณฑ์ราศีไหนมีเกณฑ์กลับมาบ้าง ราศีไหน เอ่อ ไพ่จะสื่อสารอะไรกับคุณบ้างนะคะ เขาจะสื่อสารอะไรกับ กับไพ่ผ่านคุณนะ โอเคเมษกลับมาไหมคะ หกถ้วย เฮโรแฟนต์ กลับมาในลักษณะเพื่อน กลับมาในลักษณะเพื่อนนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่างบวกกับว่าเขาอ่ะมีคนนะคะที่คุยคุยอยู่นะคะ คล้ายๆคบอ่ะ แต่มันก็ไม่เชิงซะทีเดียวนะคะ ที่ปิดบัง หรืออาจจะเปิดเผยที่บอกไปว่าเป็นแบบลักษณะของตัวเลือกอ่ะ มีตัวเลือกมีคนคุยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่ว่าสถานการณ์ที่กลับมาเนี่ย คือกลับมาแต่เป็นความห่วงใยในลักษณะของความเป็นเพื่อนที่ดี ความรู้สึกที่ดี ความห่วงใยอย่างเงี้ยนะ พฤษภ พฤษภสี่เหรียญ The Sun แปดไม้เท้า Nine of Wands Six of Pentacles หกเหรียญนะคะ เอาจริงๆอ่ะ ตัวเขามันก็มีการเริ่มต้นใหม่นั่นแหละ แต่เขาก็ยังยึดติดอยู่กับเรา ยังคิดถึงและมีโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ เขาอาจจะติดต่อมาหาเรา คือเขาอยากคุยอยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่บอกก่อนว่าอย่าไปตั้งความหวังเยอะนะ มันจะเป็นในลักษณะของของเพื่อนของมิตร มากกว่าที่จะกลับมาในลักษณะของคนรักนะคะ ต่อไปเมถุน สิบไม้เท้า กลับมาไหม สองเหรียญ อืม ลังเลโลเล เพราะว่าเขามีคนคุยอยู่นะคะ คนคุยใหม่ ซึ่งหลายๆคนรอบข้างเขาอะ รู้สึกว่าอยากที่จะดันให้คบกันจริงๆจังๆ แต่ตัวเขายังรู้สึกว่า มันหนักอกหนักใจ มันกดดันอะ แรงกดดันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปกรกฎ กรกฎกลับมาไหมคะ กลับมาหาธนูไหม Hermit นะคะ คิดถึงนะคะ คิดถึงแต่ก็ยังสับสนกับตัวเองว่าจะยังไงดี เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันจะทำให้เจ็บแสบมาก ไม่ว่าคุณจะทำให้เขา เสียใจหรือเขาทำให้คุณเสียใจก็ตามนะคะ ได้แค่คิดถึงแต่ไม่ทำอะไร และก็ยังไม่ได้กลับมานะ ต่อไปสิงห์ สิงห์จะกลับมาไหมคะ Death Nine of Wands เขารู้สึกว่ามันจบแล้ว แล้วเขาก็เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะคะ The Fool เห็นไหม เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว ลันลาแล้ว ตัดสินใจ คือเหมือนจบก็คือจบ เริ่มต้นใหม่ก็คือเริ่มต้นใหม่ชัดเจน จะไม่วน กลับไปที่เก่า จะไม่เดินถอยหลัง ต่อไปกันนะคะ ห้าดาบ Queen of Wands โห มีแต่ไพ่ธาตุไฟเนาะ The Star เราขอขยายความอีกหน่อยแล้วกัน ว่าคนในชีวิตเขาเยอะเหลือเกินนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มีคนมาชอบเขาเยอะเนี่ยเห็นไหม มีคนมาชอบเขาเยอะเขาเจอรักใหม่ด้วยนะคะ เขาเจอรักใหม่ มีคนมาชอบมาจีบเยอะเงี้ยนะคะ มีตัวเลือก นะคะ ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่กลับ ยังไม่กลับนะคะ ต่อไปตุลนะคะ ตุลจะกลับมาไหม Hermit Emperor คิดถึงแต่ไม่แสดงออกนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีอีโก้นิดนึงนะคะ แล้วก็พยายามที่จะตัดใจ พยายามที่จะยอมรับว่ามันจบแล้ว มัน มันเป็นอะไรที่เลิกกันไปแล้ว จบไปแล้วนะคะ ยังยึดติดอยู่กับ กับสิ่งที่ไม่พอใจต่อความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ต่อไปพิจิก กลับมาไหมคะ Ace of Cup แปดดาบ King of Cup นะคะ หนึ่งถ้วย อ้า หนึ่งเหรียญ อืม เขาเจอโอกาสใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆเหมือนกัน แต่เขาก็รู้สึกว่าเหมือนเขาก็ยังรักคุณอยู่ เขายังหลุดออกไปจากความรู้สึกหรือความคิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไม่ได้ แต่ถามว่าเขาจะมี action ที่จะกลับมาไหม มองว่าโอกาสค่อนข้างน้อย โอกาสค่อนข้างน้อย กล้ากล้ากลัวกลัวนะคะ เขาก็กล้ากลัวกลัวที่จะเข้าหาหรือทักหาเรา ต่อไปค่ะ ธนูจะกลับมาไหมคะ สามถ้วยนะ เหมือนจะลันลาไปแล้วนะคะ มันจะลันลาไปละ สิบดาบ ลันลาไปแล้ว แล้วก็หันหลังไปแล้ว ทุกอย่างคือจบ ก็คือจบ แล้วก็เจ็บจุกด้วย แล้วก็รู้สึกว่า การเลิกลาตรงนั้นมันเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างในตัวเขานะคะ ต่อไปค่ะมังกร มังกรกลับมาไหมคะ เก้าถ้วย Knight of Cup เจอคนใหม่ด้วยเนี่ย อืม เจอคนใหม่ด้วย แล้วมีเกณฑ์ที่กำลังคิดอยู่ว่าจะคบหรือไม่คบดีหรือยังไงดีสองจิตสองใจนะคะ สองจิตสองใจ ส่วน ส่วนเราเขาหันหลังให้เรานะคะ เขาหันหลังให้เรา ต่อไปกุมนะคะ กุมจะกลับมาไหมคะ แปดถ้วย ห้าดาบ ไพ่ของการเลิกลาล้วนๆ ยังฝังใจเขา และเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะสนใจ ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่ผ่านมานะคะ อืม อีโก้ทิฐิเขาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะ ยังไม่กลับนะคะ ต่อไปมีน สองเหรียญจะกลับมาไหม สามไม้เท้า คิดอยู่นะคะ คิดอยู่ ถ้ากลับมานี่แบกภาระอะไรบางอย่างมาให้คุณแน่ๆ แต่สุดท้ายก็ต้องจบอยู่ดี คือมาแล้วก็ไปนะคะ มาแป๊บเดียวแล้วก็ไป อืม เหมือนมาเอาปัญหาอะไรบางอย่างมาให้กับคุณนะคะ เหมือนเขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นที่พึ่งของเขาได้อย่างเงี้ยนะ เออ โอเค คลิปของชาวธนูก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ